สวัสดีครับ มาพบกับ GTA IRONMANZING นะครับผม นี่นะผมอันนี้เขาผมมาโปรโมทให้นะครับเซิร์ฟ GTA ออนไลน์ครับผม นี่นะครับผมเวลาตี 3นะครับผมตี 3 9 นาทีนะครับ มีคน on ประมาณ 15 คนได้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะผมไม่ได้นับนะครับ อันนี้ผมจะพาไปตรวจเช็คสถานที่ต่างๆที่วาร์ปได้นะครับ นี่ อันนี้คือไปเมืองครับผม คือจะมีให้เราซื้อรถอยู่ตรงนี้นะครับผม จุดซื้อรถนะครับผม อันนี้คือจุดซื้อรถนะครับ นี่ครับผม GTA ออนไลน์นะครับผม นี่ครับ อันนี้จะซื้อรถนะครับผม อันฝั่งนี้นะครับ นี่ครับผม เดินเข้าไปซื้อรถได้เลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะซื้อ PC ให้ดูนะครับผม แต่ว่านี่ครับ โอ้โหเงินผมไม่พอแล้วด้วยนะครับ มา อันนี้คือจุดซื้อรถไปหนึ่งนะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็น GTA นี้จะมีพวกเป็นหน้าที่คนละหน้าที่นะครับผม เป็น ทั้งตำรวจทั้งไอ้นี่นะครับผม ทั้งหมอทั้ง อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผม จะเป็นแก๊งด้วยนะครับ อันนี้คือจุดตกปลานะครับผม นี่นะครับ เวลาเราจะตกปลาเราตกได้เลยนะครับผมเนี่ย เขียนไปทับตกปลาได้เลยครับ ครับตกปลา นี่ผม อ๋อ อันนี้ผมได้อยู่ในจุดนะ เราต้องไปอยู่ตรงจุดนะครับผม ตกปลาก็สามารถได้เงินแดง ได้แคปซูล ได้เลเวลนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะตกให้ดู นี่ผม อันนี้ผมตกได้แคปซูลนะครับ วิธีเปิดแคปซูลนะครับผม ก็เขียนทับเปิดแคปซูลเลยครับ เปิดแคปซูล อ๋อเหี้ยเขียนผิด เปิดครับ ขออภัยนะครับผม การพูดคำหยาบนะครับผม เปิด แคปซูล นี่ครับผม ผมเปิดได้ EXP นะ บวก1นะครับ มารอบนี้ อันนี้จะเป็นฐานของผมนะครับ ผมไม่ได้เลือกฐานนะครับ ผมเลยได้เป็นอย่างนี้นะครับ กด Y กด Y warp นะครับผม อันนี้คือเป็นรถหน้าฐานนะครับผม แต่เราสามารถเสกรถได้นะครับ กด H ครับผม แล้วก็กดนี่ครับผม อันนี้คือรถคันแรกนะครับผม นี่คัน2นะครับ นี่คัน3นะครับเนี่ย คันนี้ครับ ดีมครับผม ดีมซูเปอร์คัพครับ นี่ แล้วก็คันนี้ นี่คัน4นะครับ นี่คัน5ครับผม open ครับผม ต่อ open ตลอนะครับผม แล้วก็ สะอันนี้คือที่เมืองนะผมวาร์ปได้หลายหลายอย่างนะครับผม แล้วก็นี่ครับสนามคลอง5ครับ ผมจะพาไปดูครับผม กด F7 2 ทีปิดแผนที่ปิดอะไรนะครับผม ปิดตัวหนังสือนะครับ นี่คือท่าครับผม ท่าขับครับผม นี่นะผมเบิ้ลได้นะครับผม โหสับรอยนะครับผมสับรอยสับเป็นรอยเลยครับผม นี่นะครับผมอันนี้คือสนามของ51นะครับผม อันนี้คือที่รวมตัวนะครับผมรวมตัวสายสี่ครับส่วนมากเวลาช่วง กลางวันเขาก็จะมารวมตัวที่นี่ครับมันเป็น ง่ายๆแว้นนะครับผมแว้นถนนหลวงครับ อันนี้เป็นบางแสนครับผม วิวสวยครับผมถ่ายรูปได้ครับผม แล้วก็อันนี้บุสนามบุรีรัมย์ครับผม นี่ครับผม แล้วก็จะเป็น กดตัว R นะครับผมวับแล้วก็เป็นสนามดิฟครับผมอันนี้สำหรับรถใหญ่นะครับผม แล้วก็เทพนครนะครับผมสนามเทพนครนะครับผม นี่ครับ สามารถจับเวลาได้ทุกสนามเลยนะครับผมกดตัว Y ครับตามนี้เลยครับผม นี่ผมคือจับเวลานะครับกด F7 ดูเวลาได้นะครับว่ารถเราวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมจะหมอบลองวิ่งให้ดู เนี่ยผมคันนี้วิ่ง10 วินะครับผม แล้วก็ สนามต่อไปนะครับ แล้วก็อันนี้ รถมันเป็นที่ถ่ายรูปครับเชิงเป็นที่ถ่ายรูปนะครับพวกทริปมาครับผม แล้วก็ เวลาเราจะ ปล้นจะทำอาชีพนะครับผมที่ได้เงินนะครับผมก็กด F6 ครับทับ GPS เลยครับผมสถานที่นะครับอันนี้คือสถานที่นะครับผม อันนี้คือเมืองหลวงไอรอนแมนนะครับผมธนาคารครับแลกเงินแดงครับสถานีตำรวจนะครับผม โบ๊ททำเนียนนายกมลตรีอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ อันนี้คืออาชีพนะครับผม แพ็คไก่ตัดเหล็กเก็บสาหร่ายตัดต้นไม้นะครับผม แล้วก็ ขนกัญชานะครับผมขนแล้วก็อาชีพโคเคนนะครับผมกระท่อมนะครับผม แล้วก็ อะไรอีกอ่ะอันนี้คือแต่งตัวนะครับอันนี้คือแต่งตัว นี่ผมแต่งตัวได้ครับผม นี่ผมแต่งตัวได้ สามารถเลือกแก๊งได้ด้วยนะครับผม แต่ว่าเหี้ยแป๊บนึงนะ นี่ครับผมหมวกครับผม แล้วก็ ดูว่าเราเลเวลเท่าไหร่ได้นะครับผมนี่นะครับประมาณนี้นะแล้วก็ อะไรอีกนะเช็คชื่อครับผมจะได้ของนะ แล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้เช็คชื่อเลยนะเช็คชื่อแล้ว กับฐานได้นะครับเนี่ยครับกับฐานคือฐานเวลาเราเข้ามาเราจะอยู่ตรงนี้เลยครับผม นี่นะครับที่ผมบอกไปทีแล้ว โอเคครับแล้วก็ เซิร์ฟนี้ก็สนุกดีนะครับผมมาเล่นได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์โหลดลิงก์กลุ่มให้นะครับ mod อันนี้คือเป็นตัวเกมแบบมี mod นะครับผม จะมี2อย่างเลยครับผม อันนี้คือคนออนไลน์ที่เล่นอยู่นะครับ อันนี้มันจะคล้ายๆ safe zone นะครับจะยิงไม่ได้ครับถ้าต่อยใครคือจะเด้งกลับฐานเลยครับ อ๋อหรือเปล่าวะ เมื่อก่อนผมเคยกลับนะ ไม่รู้ครับ ตอนแรกมันจะเป็นกลับฐาน เหี้ยเอ้ยอ๋อเหี้ยโปรหรือเปล่าไม่ใช่ ลองโดนบาเลตนะผมบาเลตจะโดนยิงนัดเดียวครับผม นี่ผมจะพาไปดูฐานหนึ่งที่อยู่ไกลนะครับ นี่คือฐานใกล้นะครับผม นี่เราสามารถเข้าฐานคนอื่นได้นะครับ วาร์ปเข้าได้นะครับ นี่ฐานของใครไม่รู้นะครับ นี่นะครับผม อันนี้จะเชิงเป็นฐานนะครับอันนี้จะเป็นรถที่ ฐานนั้นๆนะครับผมนี่มีพีเซ็กด้วยนะครับพีเซ็กถ้าขับมันจะเชิงจะเหมือนนะครับจะเหมือนชีวิตจริงเลยครับเวลายกก็เหมือน มันจะขึ้นช้าๆเหมือนชีวิตจริงครับ เดี๋ยวผมจะไปสนามของห้า ไอ้ประเทศนครดีกว่า เสียงอันนี้คือเป็นเสียงของพีเซ็กโดยเฉพาะเลยครับผม ผมจะขับ กูหงายครับผมหงายครับผม นะรถมันแรงครับ ปิดลอยเลยครับผมนะพี่เจ๊กอ่ะบอกไว้ก่อนพี่เจ๊กน่าจะแรงสุดแล้วครับ คันอื่นก็แรงนะไม่ใช่ไม่แรงนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปสนามดริฟต์นะครับผม อันนี้ผมชอบไปมากเลย บักไอ้เหี้ย นี่นะครับ ใครที่ชอบเล่น GTA ออนไลน์ต่างๆนะผมมาเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะครับ สามารถสอบตำรวจได้นะครับผม คือถ้าจะใครจะสอบตำรวจก็ต้องรอเขาโพสต์นะครับ โพสต์รับนะครับผม ในกลุ่มนะครับ ผมจะทิ้งเฟซให้แล้วก็ลิงก์กลุ่มให้นะครับ แล้วก็ตัวโหลดให้นะครับผม ใครที่มาเล่นก็มาดิฟได้นะครับ รถใหญ่ จะไปแว้นก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแว้น ถนนทั่วไปนะครับ ส่วนมากเขาก็จะอยู่เนี่ยนะครับ สายสี่ครับผม นี่ผมมีในเทอร์โบอยู่ด้านล่างนะครับผม สามารถกดเปิดฝากระโปรงได้นะครับเนี่ยนะครับผม ใครที่ชอบแต่งสวยนะครับผม เปิดปิดได้นะครับผม โอ้โห ออกคุมไม่อยู่แล้วผมดูดิครับเลื้อยเลยครับผม แรงจริงครับผมบอกไว้ก่อน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่จะมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับผม GTA Iron Man Zing นะครับ ขอบคุณครับ